สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปป.ลาวพี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 วันนี้ผมมีข่าวไลฟ์ประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวกันก่อนนะครับวันนี้ กองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นะครับกองกำลัง PDF นะครับได้เข้าถล่มสำนักงานใหญ่ของกองทัพอากาศพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเว กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA กองกำลัง PDF นะครับได้ใช้โดรน เข้ายิงถล่มนะครับฐานทัพของกองทัพพม่านะครับซึ่งเป็นฐานทัพใหญ่นะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวครับ กองกำลังพันธมิตรนะครับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นะครับกองกำลัง PDF ได้เข้ายิงถล่มนะครับฐานทัพอากาศของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวครับวันนี้นะครับวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับกองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับ KNLA และกองกำลัง EPDF นะครับได้ทำงานร่วมกันนะครับเข้ายิงถล่มสำนักงานใหญ่ของกองทัพพม่านะครับซึ่งเป็นฐานทัพอากาศที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวครับ ช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 8:50 น.นะครับกองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงและกองกำลัง PDF และกองกำลัง APDF นะครับหลายกองกำลังได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีฐานทัพอากาศของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวครับชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ท้องถิ่นว่าเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นหลายครั้งนะครับในฐานทัพอากาศของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวครับ ตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงมีความวุ่นวายอยู่นะครับ หลังจากที่มีการเข้าโจมตีของกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA และกองกำลัง PDF นะครับทหารพม่าได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เป็นจำนวนมากในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวค่อนข้างตึงเครียดนะครับหลังจากที่กองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงและกองกำลัง PDF ได้เข้าโจมตีฐานทัพอากาศของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวนะครับกองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงและกองกำลัง PDF ได้เข้าถล่มฐานทัพอากาศของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นนะครับเรามาลงข่าวที่ 2 กันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐเมียวดีนะครับในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และมีการปะทะกัน 2 วันติดต่อกันนะครับเมื่อวานนี้วันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับวันนี้วันที่ 16 พฤศจิกายนได้มีการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่รัฐเมียวดีครับ กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA และกองทัพงูเห่านะครับกองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับกองทัพพันธมิตรกะเหรี่ยงนะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐเมียวดีนะครับได้โจมตีทหารพม่านะครับที่ได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาลุกรานในพื้นที่รัฐเมียวดีครับ การปะทะกันได้เกิดขึ้นอย่างหนักนะครับ2 วันติดต่อกันนะครับระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ในพื้นที่รัฐเมียวดีปะทะกันได้เริ่มขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 5:30 น.นะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA นะครับกองกำลัง PDF นะครับ3กองกำลังได้หลักทุ่มโจมตีท่านพม่านะครับที่จะพยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF นะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับท่านพม่าที่ได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เจดีสามงูนะครับอยู่บนทางหลง ในพื้นที่รัฐเมียวดีนะครับได้มีการปะทะกันอย่างหนักประมาณ1 ชั่วโมง กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF นะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักท่านพม่ามีกำลังพลน้อยกว่านะครับต้องล่าถอยไปก่อนนะครับไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ได้นะครับ การปะทะกันยืดเยื้อยาวนานในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับส่งผลให้ท่านพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นกันนะครับวันนี้กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นั้นวันนี้นะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF นะครับได้มีการเดินหน้านะครับกำจัดกองทัพพม่านะครับกวาดล้างอย่างหนักนะครับหลายพื้นที่หลายหมู่บ้านนะครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง ก่อนหน้านี้นะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับได้มีการออกมาประกาศแจ้งเตือนกองทัพพม่านะครับให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงทั้งหมดนะครับภายใน 2020 นี้นะครับถ้ากองทัพพม่านั้นไม่ยอมถอนกำลังออกจากพื้นที่นะครับทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU จะมีการตามไล่ล่านะครับกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้สถานการณ์ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงวันนี้ค่อนข้างตึงเครียดนะครับยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายหมู่บ้านนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF ตามไล่ล่ากองทัพพม่านะครับที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับเรามาดูข่าวที่3กันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองท่านะครับอยู่ในเขตภูมิภาคนะครับวันนี้กองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับได้ดักซุ่มโจมตีขบวนรถกองทัพพม่าและกลุ่มพยูซอตีนะครับที่พยายามขนเสบียงอาหารและกำลังพลเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองท่านะครับอยู่ในเขตภูมิภาค ช่วงเช้าของวันนี้นะครับเวลา 9 นาฬิกานะครับขบวนรถทานพม่ากลุ่มพโยซอตีนะครับมาด้วยกัน2คันนะครับกองกำลัง PDF ได้หลักซุ่มโจมตีด้วยทุ่นระเบิดนะครับส่งผลให้ขบวนรถได้รับความเสียหาย1คันนะครับส่งผลให้ทานพม่าได้เสียชีวิต13รายนะครับได้รับบาดเจ็บ5รายครับ วันนี้นะครับกองกำลัง PDF และกองกำลัง PPDF นะครับสองกองกำลังนะครับได้หลักซุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองท่าเขตภูมิภาคครับ การปะทะกันวันนี้นะครับทางฝั่งของกองกำลัง PDF และกองกำลัง PPDF นั้นปลอดภัยดีนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ ที่ผ่านมาก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับในพื้นที่เมืองท่าเขตภูมิภาคนะครับทหารพม่าได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นแทบทุกวันนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองท่าเขตภูมิภาคนะครับกองกำลัง PDF และกองทัพพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องแทบทุกวันนะครับนี่นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ